ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Counter Strike สักอย่างอะไร ในปานกลาง ยี่สิบ คน โอเค ที่ทีมโจรทีมตำรวจ โจรจำนวนต้น ลิ้นพันลิ้นพันเออจนจนตำรวจ ตำรวจจวน <coughs> จวนตำรวจ ตำรวจจวน จวน โจรตำรวจ ตำรวจโจร โอ้เอาตำรวจแล้วกัน ตำรวจเป็นคนดี สอง สี่ โอเค สไน มือ
เริ่มก็ใช้ sniper น่ะ
โอเค เบาเสียงหน่อย โป๊ได้ตัวหนึ่ง โป๊ โป๊ เชี่ย โป๊ ห้าคนรวด ฮ่าฮ่า เป็นพวกคู่นี้ น่าจะมาอยู่ในทีมตำรวจอย่างไรทีมโจรเลยโอ้ มีอะไรหรือโอ้ยิงกันเร็วยิงกันเร็ว ยิงกันเร็วโอ้ว้าเออตายเลย เอ้ย งึดงึด โอ้ โอ้โหทำได้ไหม โอ้ทำได้ไหม โอ้ โอ้ไม่มีทางเลยเปิดประตูโอ้อะไรอ่ะ ระเบิดถูกวางแล้วจุดไหนจุดไหน จุดไหนวางเลยใจ จริงเหรอ โอ้เร็วจังกูระเบิดเร็ว โอ้ กูระเบิดเร็วโอ้กูระเบิดเร็วทำไมช้าจังอ่ะทำไมช้าจังโอ้ละเอียดโอ้ย <coughs> ปืน ปืนมันๆเลย ปืนมาเมา <coughs> ตัวนี้มันมากนะท่านผู้ชม ป๊าบ ป๊าบ ไปเงียบ เงียบ โอ้ไม่เลยเงียบ มันมัน อ้าว พลาดไป อ้ว พลาดไปสร้างใหม่เลยเออ ไป ไป ไปเออ โอ้ย เออ <coughs> เป็นตำรวจนี่ต้องซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรวะ แล้วกูระเบิด ทางมุมขวาเอ้ยทางมุมอะไรวะ เดี๋ยวจะซูมไม่ให้แล้วกันนะครับ โอ้โห กายหลับไปโอ้โห กับผมหลับไปเลย เว้ยขังมันมาเฮ้ยนาย วันนี้นายทำไรอ่ะ ทำไมนายดำจัง เงานาย โอ้โหตีนดับแล้วโอ้โห ล็อกเก็ตดู ไปไป บาไปติดหัวเพื่อนตาย โอ้คอลินหนึ่งคนแล้วโอ้โห ใครวะ ดีนเหรอดีน ตีนนี่นะ ตีนจากตีนเปล่า เปียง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 ได้โอ้โหตายเลย เออ โอ้ โดดมาเทดิน โอ้โหแข็งไม้ โอ้โห โอ้โห นาย นายทำร้าย ให้ตำรวจมาแล้วนาย โอ้โห โอ้จะแต่งงานกันเลยดีไหม ตายโอ้โหแล้วก็ชูจ้ะ เอายิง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 มึงยิงอะไรยิงลังเหรอโอเคเฮดช็อตเออตายโดนยัง ไม่ไปไม่จะระเบิดแล้วอ้าว ต้องปืนนี้มันจัด โอ้ยยิงเพื่อน บ้านกับผม อยากรู้ อยากรู้แล้ววะ อยากรู้บ้านเลขที่เออไม่ใช่ไม่ใช่จังหวัดจังหวัดยะลาอำเภอเบตง จังหวัดยะลา รหัสไปรษณีย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์ พี่จะบอกเยอะ <coughs> พูดมาก พูดมากปากเหม็น หัวปังปิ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 ง สองมาแล้วเฮ้ยปุ้ง เฮ้ยนาย ปุ้ง โอ้ได้สองคนเลยโอ้โห ใครอยู่ไหม เฮ้ยนายทำไร ปัง เยี่ยมระเบิด ไปทางไหนวะ ดีกว่า เนี่ยดีกว่า <coughs> ที่ตามเพื่อนเพราะว่าไม่ได้กลัวนะ เพราะว่าทางที่เพื่อนไปมีโจรเยอะได้ตามเยอะสิบสองแล้ว ไปโอ้ยติดติด เฮ้ย กูก็ปืนนายเธอดีนี่ฆ่าตายเลย เงียบ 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 อืม มาร์ค โห นี่ชื่อมาร์คนะเนี่ยตายทุกรอบ มันจริงโอ้โหอยากได้ปืนนายอะปืนนายไทยดี โอ้โห ปืนนายไทยดีโอ้โหมันมันโอ้โห โหจัง <coughs> โอเคไปกันต่อ รอปืนมันมั่งไป เฮ้ยเพื่อนเขาไปทางไหนก่อนวะ ไปทางนู้นดีกว่า ฮัลโหล เกมเนี้ยอยากรู้จริงๆไอ้ หัวหมุนนี่สายลุงเกิน มันมัน มันจัด มันจัด มันจัดมันจัด มา กูระเบิด ตายเลย โอ้ตายอีกแล้ว ดิว โอ้ขาคิดปืนคนอื่นอีก เอาเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไปหัวแตกเลย <laughs> ปืนเดิมปืนเดิมมัน โอ้ย ลิ้นพัน มือพันไม่ใช่ลิ้นพัน เงียบ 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 เอาแล้วก็ไปต่อ เตรียมรอรับครับ เป็นตัวยิงไป ไปแล้วหนึ่ง ชักกระสุน เฮ้ยมาอีกเด้ โถ่ย จุ๊บ อู้ ปืนเข้าอีก เอาเอาหัวแตก หัวแตกเลย เอายิงเข้าไปแป่ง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  เอาปัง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 เอาเอาเอาตาย เฮ้ยอยากอยากดูนายเล่นร้อยนัดอะ ไม่อยากใช้ยิงไกลไม่ได้ เอายิงไปโอ้โหมันจัง อืมน่านายใช้ดี เอาปืนเดิม มันกันโต ไปไปไป เกาเกาเกา ไปไปไป เกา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  คุณมาร์คยังไทยหกเหมือนเดิมเงียบ คุณมาร์คตายเยอะจังคุณมาร์ค อ้วตายเลย มันมันยิงเอายิงเข้าไปเบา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  ที่สปอร์ต อยากเล่นสปอร์ตแล้วครับซื้อฟุตบอลไหมลูกหนึ่งเอาไหม <coughs> เงียบเงียบ เอาไปปงปงปงโอ้มันมัน เกมนี้เป็นเกมที่สวมเจียงค่อนข้างสวมเจียง สวมเจียง ดูดีๆนะครับ จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งติดเลือด มั้งนะ โห โอ้มองดูพระจันทร์เหรอพระจันทร์สวย เออวันนี้คือวันเพ็ญนะเว้ย เต็มดวง เฮ้ยพระจันทร์มีสองดวงเฮ้ยดวงอาทิตย์ ป่า ค่อนข้าง อยากให้สไลเดอร์เลยครับ โอ้โห โอ้โห เอาโดนยิงสอยสอยเข้าไปเอายิงเอาไม่ยิงอีก เอา แล้วคุณเล็งประตูทำไมครับอืมมันมัน มาแล้วครับมีคน กระโดด เล่นจะเล่นบ้านลมอ่ะ เอาเอาเอา ตำเอาเอา เปิดไลน์ดีฮะ เปิดนี้ดีฮะ ไปต่อฮะ จะไปทางนี้เลยค่ะ ไปด้วยฮะ ไม่มีอะไรรับ แหน่งเงียบ คว้างระเบิดไปแล้ว เบอร์นี้ก็แรงดี ว้าตายเลย ไปละขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคว้าดูมันกันมันกันต่อโอเคสวัสดีครับ